ข้าวก่อนแล้วกัน
สไปอยู่ไหนวาง
ให้มาวาง
ปืนจริงยากเหมือนกันนะเนี่ยเกมเฮียเนี่ย
ซ้ายตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งซ้ายในสุดเลยซ้าย
เออ
ซ้ายซ้ายเซเบอร์ซ้ายอยู่ตัวเองก่อนไหมซ้าย
ไม่ทันละ
One enemy remaining.
วิ่งเพื่อนวิ่ง
ได้อยู่ได้อยู่ได้
ตัวนึงมันออกมายิงหัวแน่เลยเฮ้ยไม่ยิงเหรอถามจริงไปไหนวะเอ้ย
Is what I trained for.
คิดว่าไม่ทันมั้ง
งงเลยเฮีย
อย่าเดินถ้าเดินถ้าอยู่ภายในวงมันจะเดินช้า
ถามไม่
One enemy remaining.
นั่นแหละ
ตาย
จาน
อ้าว
กูให้ยิงไม่ตาย
ไอ้เหี้ยมันตายแล้วไอ้สัตว์
เกือบตายแล้วเหี้ยเอ้ยใครช่วยกูมาเนี่ย
กูเองปัง
โอ้ยสุดยอดเลยเพื่อน ยิงจังเลยไม่เจ็บปืน
Last player standing.
Reload ให้มัน
One enemy remaining. 30 seconds left.
เฮ้ยติดที่ใส่ reload
โจโลแล้วนะ
เอ้ยนั่นแหละ
over healing คืออะไรวะ
โอ้ยแม่ง
มันจะมีมันจะ
มาพอมาพอมาช่างหัวมึงเถอะ
มาบี
เกือบยิงไม่ได้ สวย
มีตัวมีตัวมีตัวสองตัวสองตัวสองตัวตรงไอเนมสองตัวตรงเอลองไปในเอในเอในเอขวาห้องขวา
สวย
ขวาหรือซ้ายวะแอบขวาถูกป่ะ
นัดดูนั่นดิข้างขวาเอ็มบอทออนแฮกมาปอนอีกแล้ว
มุกนี้นี่เลิกเล่นเลยรำคาญ
แต่เปิดครบแล้วเนี่ยผมจะฆ่าแล้ว
มึงอยากให้มันไปออกในช่องกูใช่ไหมทีหลังมึงจะได้บอกกูก่อนกูจะได้กดถ่ายไป แล้วมึงก็ action แล้วมึงก็เอาเลยเฮ้ยนัดมึงดูนะเว้ยขวามือน่ะมึงเห็นไหม พอพูดจบปุ๊บไอ้เนี่ยมึงอ่านจังวะ
เยอะแน่
ผมไม่เห็นเลือดตัวเองกูก็กะไม่ได้กัน
ไม่
One enemy remaining.
สวย
พัดไอ้นี่เล่นสไนตัวสุดท้ายขวาพัดขวาช่องขวา
ลอยป่ะวะไม่ลอยจะยิงทิ้งว่ะ
เหี้ยไม่เหี้ยกูต้องกะจากเลือดตัวเองไอ้สัตว์
ตรงกลางสองตัวนะ
สองตัวครับพี่อะไรกี่วาครับ
ไอ้สัตว์ไม่มี
เข้าเลยเข้าเอเลยวางเอเลยอยู่กลางหมด
ประเด็นคือคนมีอ่ะ
ถามครับผมหาเขาคือเออยู่ไหน
One enemy remaining.
มึงไง
ไม่กูไม่เห็นแม้แต่เลขตัวอักษรเลย
โอ้
กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฝั่งไหนคือเอตอนเนี้ยเข้าใจไหม
ซ้ายบนสุดมี minimap
ไม่ห้องไอ้ไม่มี
มันไม่เห็นเลข
เอาเลยมึงบังใช่ไหม
มันไม่มีอ่ะ
เออไม่มีไม่มีไม่มี
มันไม่มี
ไม่มีเลขไม่มี
โอ้ยมึงเทพจังวะ
มึงเข้าใจไหมกูไม่เห็นเม็ดกระสุนไม่เห็นเลือดกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เขาถึงได้แซวไงหมดบอมหมด
realistic ไงของแท้
มึงเข้าใจคำว่า realistic mode ไหมฮะกูต้องนับกระสุนเอาเองเนี่ยไม่มีนับเนี่ย
งั้นทุกครั้งที่มึงยิงก็แบบ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละ
โอ้โหแล้วมึงมานับกับปืนนี้ไอ้เหี้ย
นี่คือโหมดใหม่ที่ทางทีมงานแอบซ่อนไว้ นั่นคือ Hard Mode เป็นการถ้าเกิดคุณอยากเข้าใจก็คือการเล่นแบบ realistic
มึงคุยกับใครเนี่ย
ไอ้เนมอยู่
สองตัว
ตัวนึกว่ามีตัวเดียว
ขวาขวาหนึ่งขวาหนึ่งขวาหนึ่ง
ขอบคุณ
เอ้ย
นี่
ออฟดอกนะออฟดอก นะ
One enemy remaining.
เอ้ย
เก็บออฟพี่ด้านหลัง
โอ้เปิดแบงค์ไม่ดีจริง
ไปแล้วไปแล้วเดินไปแล้วไม่สนใจไม่สนใจเรียกแล้วไม่สนใจ
เอ
One enemy remaining.
โอ้โห
ทางซ้ายตัวขวาตัวเอ้ยตัวนี้อยู่
ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้าย
เฮียตัวที่เข้าหัวจะเป็นตัวที่เลือดเหลือหนึ่ง
ล่าสุดมาอยู่นี่ล่าสุดอยู่นี่
เอ้ยคนนี้มันพึ่งพาได้จริงๆเลยเว้ย
ไอ้จีสปอร์ต
ตัวนี้มันเพิ่งผ่านจริงได้จริงเลยเว้ยวะ
ไม่ลอยด้วย
ปู้
ไม่ลอย
โอ้ย114
Last player standing.
ให้ตายเถอะวะ
เอ้ยยิงทะลุกำแพงเราจะรู้ได้ไงว่าไหนมันทะลุได้ทะลุไม่ได้
ดูว่าโดนอะไร
บอกพี่บอกพี่
จำจากเดบิลัม
นี่หลังจริงเลยจริงฮะ
หลังสองตัว
โอ้ยเฮียตอนกูสองก็ไม่รู้จักออกมากันวะชิบหาย
ฆ่าเพื่อนเรื่องนั้นน่ะฆ่าเพื่อนเรื่อง
Switching sides.
ถ้าเมื่อกี้กูคัดได้กูจะ easy ดัง
เนี่ยกูปืนที่นี่ทำไมเนี่ย
โอ้พ่อมึงรอไปคณะไอ้สัตว์
โอ้
โอ้ไอ้เหี้ยฝั่งซ้ายก็มีเหรอ
เออมันเยอะจริงมันเยอะจริงมันมาหมดเลยมันมาหมดเลย
Last player standing.
กูยิงใครก่อนดีเนี่ย
มันยิงแล้วถือมีดเลยถือมีด
หนักเข้ามีไปละ
ชั้นแรกได้แค่คนเดียวมันมี 3
3 178ไม่ตายคืออะไรวะ
ครับ buff เลือดไง buff เลือด buff เลือด
เอาพี่ไอ้มันอยู่ในนั้นหมดเลย
โอ้โหดู skin ซะก่อน
bomb drop ป่าวะ
วางแล้ววางแล้ววาง
วางวางวาง
แล้ววางแล้ววางแล้ว
Spike planted.
นี่ A หรือ B วะ
ไม่รู้ไม่เห็นเลย
One enemy remaining.
เอ้ยแค่ปืนแค่มีลายปืนก็เท่ขึ้น
หน้าพี่เนมหน้าพี่เนมเลยเออ
เกือบลิฟต์อิมไอสัตว์
ปาดจะไม่รู้จะปาดยังไงเลย
บวกยิงแม่น 5% เพียงแค่มี skin
กำลังจะแบบเอาให้ชัวร์ไงมันจะเต็มหลอดแล้วชาร์จอยู่
One enemy remaining.
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละตรงนั้นอยู่นั่น
หน้ากูอยู่หน้ากูนี่นี่นี่
โอเค
เกือบเอาไม่ได้
โอ้ skin skin
เย่เอา skin ไปก่อนไอ้เหี้ย
ตัดได้ ต้องกูอยู่หลังมึง
วาง A แล้ววาง A
หาไม่เจอเลย
Spike planted.
วางแล้ววางแล้ว
โอ้ยเหี้ยโคตรเยอะ
มันยิงของมึงทิ้งมันยิงของมึงทิ้ง
ไม่กูระเบิดเองโอเคดูลายตรงกัน
ซ้ายเต็มเลย
โอ้
ขอยิงไม่กด
มันปืนกูมันไม่แรงอ่ะ
อยู่ข้างล่างอ่ะ
Last player.
โอ้โหเหี้ย skin ไม่อาจช่วย
คำสาปจะไม่หลุดคำสาปจะไม่หลุด
A short A short อ๋อ A short
ขึ้นสิวะ
กระโดดอ้าวไม่มี
ตาเห็นกูละโอ้ยสัตว์สองตัวเลยเหี้ย
ไปเลยป้อง
สายตัวสายตัว
โอ้ยเหี้ย
ไอสัตว์
Enemy down.
มันโยกหรือเปล่า
ไม่มีชาร์จไม่มีชาร์จ
ไม่โยกไม่โยกไม่โยก
ทางซ้าย
หลัง
ไฟ drop แล้วนะ
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
Last player
ไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
ไม่โดด
หนึ่งหนึ่ง
เคาะเร็วไปเหรอวะ
โอเค
จบ
Defenders win. Last player standing.
โอ้ยเหี้ย
มึงยิงครบทุกส่วนเลยนะ
มุมกล่องเขียวขวาเลยเนมตรงเป้ามึงอะ
มีสองตัวมียอด
โอ้โห
หันขวาเจอเลยหันขวาเจอเลย
โอ้โดนสแกน
มันอยู่หลังกล่องอ่ะมันอยู่หลังกล่องหน้าพี่
มันอยู่หลังกล่องหน้ามึงแก
โอ้ยได้แล้ว
หลังกล่องเลยทีเดียวเชียร์หลังกล่องมีสไปซ์เหรอไอ้สัตว์
เหลือเฮียอะไรมั่งโอ้เฮียชิบหายละ
เหลือเฮียอะไรวะโอ้เฮีย
เหลือเฮียแล้วโอ้เฮียไม่เหลืออะไรเลย
เหลือยังไงต้องการอะไรล่ะ
ระวัง
Still in sight.
เมื่อกี้เป็นเพราะใครวะ
วางแล้วมันวางซี
ไม่เงยทำไมมันคลิกขวาไม่ได้วะแต่คลิกขวาเล็งชิบหายเลย
บังคับคิว
ทำไม
โอ้
บังคับนะ
พี่เนมมันวางแล้วนะ
ผมแล้วไม่ชอบปืนนี่เลยเฮีย
ไอตัวนั้นแปลกๆอ่ะ
อุ้ย what the fuck
ซ้ายมีตัว
อ๋อคือต้องกด
One enemy remaining.
โอ้โห400 หลา PB เอามัน
แทนเลย
กูเลย
กู้ไอ้สัตว์
ไม่ได้
โอ้นึกว่ามันจะมา
ทันอยู่ทันอยู่
ทันอยู่ทันอยู่
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่กดค้างไว้ทันอยู่เอ้ยไม่ทันแล้ว
เออมันก็ตายด้วยเลย
มันก็ย่องมา
โอ้โหพีไฟออกมาเลยเฮียมันได้ยินไอหรือว่าไอมันก็ย่องเนี่ยมึง
มันยิงพีไฟมาโดน
คงจะยิงเช็คแหละ
ก่อนอันเนี้ยก่อนจะซีบอะน่าจะได้ยินมาก่อน ผมฟังคนรวยเพื่อน
ผมฟังคนรวยเพื่อน
เหมือนมึงเป็นคนจนไหนอ่ะเหมือนมึงเป็นคนจนไหนแต่
ยาจกอีสปอร์ต
เฮ้ย13 วิมันต้องเข้ามาวางเว้ย
เราจะรู้ได้ไงว่าโดนสแกนวะ
นั่นสิ
มันจะ
มันจะขึ้นเตือนนะ
อ่ะ C หรือ A วะ
น่าจะ C แหละ
C C C
แต่มันมีกลาง B ไง
ตรงวิดีโอ
มีกลาง B
เสียงระเบิดไม่ใหญ่
ออฟนะ
นั่นแหละเออฆ่าอีดอกนั่น
เรายิงดีกว่า
ออฟนะ
พี่เดาว่าดักขวา เอ้า
เอาอีดอกนั่นก่อน
โอ้ยแม่งถอดมายิงโดนด้วย
อ้าวป้องเป็นอะไร
ลมแดดเพื่อนเป็นลมแดด
หน้าเนมหน้าเนมหน้าเนมสวย
One enemy remaining.
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาหายเฉย
พี่ว่าอยู่ไกลนู่นนู่นนู่นไอ้
พี่ยิงกดไว้ยิงกด
กดเอ้ยกด
โอ้โหนี่กูรับให้เป็นไง
บึ้ม
ช็อตยิงระเบิดมาได้ยืนอ้าแขนเป็นไททานิกเลยสัตว์เมื่อกี้ กูคุ้มกันมึงเอง
เล่นอะไรดีวะนั้น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นแผนเดิมไม่ได้เลย
พ่อมึงอะกู
ไอ้บูมนะคุเล่คุเล่ของมึงกันแหละ
โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรได้ไงเนี่ย
แล้วโอ้โหดันไปถึงนู่น
เอาเอ๋อะ
ลาก่อน
Last player standing.
มีข้างหลังด้วย เอามันสิ
เอามาเลยลูกซองชัด
ไม่มีตังค์
ด่าพี่ทำไมอ่ะ
ไม่
ขอโทษ
คือ พ่อมึงตายสัส
ด่าพี่ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ด่าพี่นะคือไม่นั่งแคมป์แบบถือร้อยนัดแล้วนั่งแคมป์ตรงเนี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
เราก็แคมป์ดิเราก็อย่าไป
เจ็บปวดแล้วเนี่ยกูเก็บปวดแล้วเนี่ย
เออเราต้องแคมป์หรือเปล่าเราฝั่งกันได้เหี้ย
อ้าวมึงเพิ่งรู้เหรอมึงฝั่งกันนะ อ่ะน้อง
111โอ้111
เอาแล้วงานกูมา
สวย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 
ไอ้เหี้ย
ตัวนี้เหลือ40ตัวนี้เหลือ40เหลือ2ตัวนี่หว่าชิบหายแล้ว
ไอ้สัตว์ ไม่ให้รอดเลยหรือไงวะ
มันกะเอามึงไม่มีวันพรุ่งนี้
เมื่อกี้ถ้าเกิดพี่ดูดศพมันแล้วกลายเป็นอมตะได้
One enemy remaining.
เอาเหรอ
30 seconds left.
ไม่รู้ไง
พี่ก็ต้องหน
เอออ่ะมันผ่านไปแล้ว
อ๋อกด E เหรอ E คือล่องหนใช่ไหม
เกลียดมันอะเกลียดไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ขี้แคมป์ไอ้สัตว์
Switching sides.
วิโด
เฮ้ยไอ้นี่นามิโดแอะ
โดนไป2นัดละ
ตัว
2-3 นัด
ตัว
มุมขวามุมขวา
เอา
พี่จะกินของ
หลังเราเข้าหลังเราเข้า
ของแถมของแถมหน้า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 เออเอายิงตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งเอ้า
บนหัวบนหัวละคะวิโด
One enemy remaining.
หลังหลังหลังต้อง
ไม่ใช่ไปโดนนะซ้ายซ้ายเรียมซ้ายโอเค
เย้
แล้วนี่เราได้3แต้มแล้วเหรอวะเนี่ย สัตว์เอ้ย
เพื่อนอีก10แต้มก็ชนะแล้ว
โอ้ยเหี้ย สัตว์มึงไปเอาความคิด
ก็ชนะแล้วเพื่อน
ไปเอาความคิดที่มาจากไหนอีกชิบหายก็ชนะเนี่ย
ใจเลยสัตว์เอ้ย
กูถอนหายใจแล้วไอ้เหี้ย จะสู้มันยังไงดีวะ เฮ้ยระวังนะเว้ย
แตกนะแตกนะ
ยิงใบไปละ
ไปแล้ว
ซ้ายซ้าย อุ้ยเชี่ยดีนะมันยิงไม่โดน
วาง
3ตัวนะครับตรงนั้นอ่ะ
โอ้ย
3ตัวนะครับกลางอ่ะ
3ตัวกลางเลย
โอเค
Last player standing.
หัวแตกคือไม่นานเลยพ่อหนุ่มบา
มันมาโคเหี้ย
เห็นไหมบอกแล้วเหี้ยเอ็มบอทไอ้สัสไม่เชื่อกู
มันก็เข้าไปอย่างนั้นนะ
เข้าได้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 
ใครกรีดไว้เหี้ย
โอ้โห52
ใครกรีดไว้สัตว์
พี่ถามว่าผมกรีดอะไรเมื่อกี้พี่โดนอะไรผมก็โดนแบบพี่เลย
กูโดนไปนิดนึง
เราไปเริ่มกันใหม่ดีกว่า
เกมนี้เขาเสีย
ยังจะเริ่มใหม่อีกเหรอกูจะไปนอนแล้วนั่นน่ะ เราต้องให้กำลังใจเขาอ่ะ
ไอ้เหี้ยตอนมึงเล่นมันก็ช่วยตอนมึงเล่นแบบ
เอาพีแบบ
30 seconds left.
เนม กินข้าวยัง
ถามมึงในใจแล้ว
ขี้แคมเกม5
10 seconds left.
3
เฮ้ยซ้ายซ้าย
ความตายจะดูดี
ไม่น่าวิ่งเลย
94อ่ะ
ตาเดียวนรกนี่ก็จบแล้วเพื่อน
อีกตาเดียวนรกก็จบแล้วเพื่อนเลย
ตาเดียวนรกนี่ก็จบแล้ว
ไอ้เหี้ยเป็นตาก่อนนอนที่ฝันดีดีจริงๆเลยสัส
กูไม่เข้าใจ
ทำแค่คนก่อนนอนเว้ย
กูไม่เข้าใจว่าทำไม
กูนอนไม่หลับเลย
ตอนถือมันก็ย้อนเดิม แป๊บนึงกูกำลังไปหาคิววุฒได้ไหม
มันมีคนกูหิวได้กูหิวได้
โอ้ตรงกลางมาครับ
โอเคขอบคุณมากเกมมึงกูมาช่วย
เฮ้ยเหี้ยโดนสปอตไอ้สัส ฮิวกูมีความหมายจริง
ๆทำไม timing มันตลอดเลยวะ ตอนกูไม่ควักไม่มาพอกูควักมึงมา
อ้าว
และไอ้นี่ก็ NK อีก ขี้ไปเสร็จขี้ไปสุดตายดีกว่ากู
Spike planted.
มึงมีขี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็หักกลับมาเล่นเกมได้เหรอวะ ไอ้ขี้แล้วก็กลับไปขี้ใหม่อะนะ โมคิลี่
ได้แล้วหลังมึง
One enemy remaining.
ว้าย ว้าย แตก
วายก็วิ่งดีว่าวายแล้วมึงจะยืนมองมันทำไม
ไอ้สัตว์ปากไปตีนไม่เดิน
ผ่านเอง
21ตายสาวมึงคิดดูดิไอ้เหี้ย
ยอดมนุษย์ไอ้เหี้ยกูยอดมนุษย์อะ
ไอ้สัตว์ไอ้พวกรวยจอ144
240เลยหรือเปล่าเนี่ย
report มันก็ได้นะทำเป็นไว้ใจ
มันก็คงจะเล่นเก่ง